แบบมันเมื่อยเนี่ย สวัสดีครับ เป็นต้นเขยลาว คนอุบลครับ
บ่คนอุบลล่ะ คนยโสนี่ล่ะ
มื้อนี้ ออกป่ามาหาเห็ดครับ มาไต่เห็ด มาไต่เห็ดพี่น้อง ตอนนี้เวลาตี 3 ครึ่งครับ ทีมงานครับนี่
ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ใส่ผ้า
ทีมงาน อจบ กับเมียมันครับนี่
บ่แม่นเมีย กิ๊ก
ฮะ โอ้ กิ๊ก กิ๊กเพิ่นครับ
เออ เมียข่อยบ่ให้มา โอ้ ทรมานดอก
นอนอยู่เฮือนเนาะ
นอนอยู่เฮือน
เออ เออ เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงก
ดอกบาน
โอ้ นี่ดิ
เออ นี่ดิ
สามดอก สามดอกเห็ดละโงกออกแล้ว สี่ดอกคุณตัวนี้
นี่ไง
ใช่
เที่ยว
นี่ดิ
นี่จักดอก
สี่ดอกคนเนี้ย สี่ หวาน
บาน
โอ้ย หนู หนูงามหนู มาเบิ่งนี่ หนูมาเก็บซอยเสาเล็กนี่ ตอนนี้ฟ้าวซองให้แล้วคนสิมาก่อน
นี่ อันนี้ฟ้าวซองให้
หมอคนสิมาก่อน อู้ สวยแล้ว สวยแล้ว
นี่สอง
โอ้ เหลือง
เก็บ
มา มา อจบ นำเนี่ยนี่
อจบ เก็บ
บาน บานตัวนี้ อุ้ย สี่
อจบ ลงมาของบานครับ
ใครมีใจตามมา พากิ๊กมาได้เหมือน
โอ้
เบิ่งมือมันหน่อย
เอา สอง ไปหาเบิ่งแถวหม่องข่อยเอามัน
สองพี่น้อง สอง มาเด้อ ตี 3 มื้อนี้วันหยุดเด้อ หยุดยาว หยุดแม่งแค่ทีหนึ่งบ่ได้บ่ ฮะ สั่งประกาศเคอร์ฟิวให้แหน่นะ เก็บแม่งเห็ดอย่างเดียว บรรยากาศเนี่ย ฝนก็ตกแม่ พี่ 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 แม่นเบิดพี่ พี่ พี่
เอาให้หนูนาวันนี้ เอา
มาเก็บเขาเล็ก ขออยู่หา
เออ พี่ พี่ เดี๋ยวเราไปหม่องเก่าเฮา จานบอย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเหยียบถึงนี้หลัง
ให้เรามา คิดกล้านะ เราไป โอ้ นี่ดี นี่ ไข่มันตัวนี้
เดี๋ยวขอเคี่ยวไป
มาแม่หนูนา
หนูนามาเก็บใส่เขาเล็ก เจ้า ขอเฝ้าซ่องให้
จัง จัง จัง
จังอีกแล้ว แนวบ่อยาก
ใช่แล้วบ่
นี่หนูนามัน แนวบ่อยาก
อ่ะ หนูนาเอา
หนูนาเก็บช่วยกัน
เออ
ฝ้าวทำเวลา
เอาเสาเล็กแนวบ่อยาก
แนวบ่อยาก
โอ้โห แนวบ่อยากอีกเลย
โอ้ มันหาง่ายกันยังเว้นอีกเลย
โอ้ย หนูนายังบ่ได้ถ่ายอยู่ไปแล้ว
มาทันนะ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
อจบ แล้วก็ตาดีเด้อพี่น้อง
ขาวเลย
ได้โบกนี่เลย
โอ้ สวัสดีแล้วตาตื่นขึ้นมาเลย
โอ้ย
กูกำลังจะเอาเห็ดไข่เล็กๆ ดอกงามเหมือนกัน ดูหมดกัน เออ เออ นี่ดอกหนึ่งนี่หว่า คือว่ากำลังสิเอา นี่ โอ้ เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย แต่ดอกงามเด้อนี่ เอาเล็ก
ไปมาดอก ฝนตก
ผมมาได้เข้ามาแต่ก่อนเจ้า
บ่ พวกอยู่มา
แสดงว่าหมดงานหนีดีนะ
โอ้ย ก็ยังว่ามาแต่พุ่นนึงว่ะ กกหญ้ากกเหยื่อพุ่น
เบิ่งดีเด้อ เบิ่งฟังคักเด้อ
แต่เก่ามันออกอยู่นี่เด้นี่ เอ๊ะ ไหน
มันของดอกใหญ่
เฮ้ย
โคตรแม่นเลย
มันบานแล้วนี่ เอาอยู่บ่
เอา เอา
เอา เอา เอา ฮะ เออ นี่นะ ย่างไปนำคูเฮานี่ละ ไหน นี่ละ ย่างไปนี่ละนี่ เห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง ไข่โพดนะครับ
ดอกแข็งดอกงาม เออ เออ น้ำ เนี่ยมาเขานึกว่าเห็ดปวกตาบเนาะ
แสดงว่าอยู่แถวอันรถเขาจอดก็มีมั้งนำคู
เนี่ย เป็นหยังขึ้นดอกงาม
เพิ่งขม
โอ้ เอาเลย ดอกไม่เอาเลย ดอกนี้ เป็นหยังนี่ นี่คือออกหมด
ออกหมดดิ ออกหมดดิ
สามดอก
สามสี่ดอก
เออ
ออกนำนี่ เนี่ยมึงนำมึง
น่าหิวเลย เดี๋ยวมากันดิ
สี่ดอกจริง
หอมเห็ดปวกนี่
หอมเห็ดปวกนี่
หอมเห็ดปวกเลย
เออ
ตำดังโลด
อยู่ไหนนะ
ได้อยู่บ่ล่ะ
ทางใด
มันเลิน
ใช่ โอ้ นี่บ่ เอาดิล่ะ พี่เด้พี่
เออ นั่นแหละ
ไปหน่อยถึงยัง
ไข่แฝด แต่กำลังสิออกมาสาม
อันนี้ยัง นี่
นั่งเลยอะ
นั่งเลยอะ
มาเลย หนาบ่มาก
โอ้
อันนี้แม่นเลย
ไป
นี่เดี๋ยวนี้มันก็ออกเด้อ
เห็ดละโงก
ไปหาไป หาไปเที่ยวอยู่
คือกาได้เราควรห่ออ่าน เอา ไป ย่างเลย อ้อมขึ้นไปหารถ ธรรมดาก็ออกอยู่นี่นะพี่น้อง นี่เห็ดหยังอะ สีแดงๆ นี่ เห็ดหาด เห็ดเหิบ เห็ดหยังแหละ ฮะ จัก สีแดงๆ อะ หลังแหล่ตัวนี้เล็ก แม่นอยู่วะ หลังแหล่เฮ้ย หลังแหล่ หลังแหล่ ล้างให้พ่อ เห็ดอันนั้นติ เห็ดแบบเป็นยาง เต็มถีบอยู่ เห็ดแบบเป็นยางเต็มถีบอยู่มา ตัดขาไปเลย
ไม่ได้ตัดอะ
ตกดีมาตกยุ่มยุ่มขาหนู จังไปหอดเพื่อนจังขี้คร้านเก็บ ขามัน บ้านงมหาเอาเห็ดหยัง เอาครับ อันนี้เห็ดขาวมัน
ขาไฟเลย
สวย สวย
ไข่เลย
เออ ที่นี่ ที่พูน ไข่โผล่เลย จอบอมันก็
กอใหญ่พี่น้อง
โอ้ย กอแดงหมดดอกไง
สอง
โอ้ย ดอกงามพี่น้องเอ้ย
ของแท้หน้าทำไมเนี่ย ว่าจะมาพ้อสายแมงแมง ว่าจะมีคนมา มา มันบ่ทันได้นอนมาจนถึงแล้ว 4 ทุ่มค่อยว่า เรื่องที่ไต่โดนก็แสดง เรื่องที่ไต่โดนแล้วนะ มันกลัวหัว สวยเนี่ย
โอ้ โอ้ เห็ดกอพี่น้อง เอ้ย
แต่ว่ามันแข็งเนาะ
ดอกหนึ่ง เออ
ขามัน
ดอกแข็งดอกใหญ่ครับ
ใส่ดอกนี้
นี่ นี่ซื้อใหม่เลย เขาโครงการคนละเครื่องอีก
เอาบ่ได้ละ
เปียกฝนครับพี่น้องเอ้ย
ฝนก็ตกบ่ฝน
แต่ว่าเห็นดีคักเห็ดนี่
แห้งเหลื่อม
แห้งเหลื่อมใส่ตาดี
หอมเห็ดปวกเว้ย
ฮึ
มึงคนมา
นี่ปาด ปาดแล้วติน่ะ เฮ้ย ปาดเอาน่ะ
โอ้ ขามันอยู่พี่ โอ้ จังสิมันก็แทงออกเนาะ
เอาใส่นู่นน่ะ
หาถุงใส่ บ่หาถุงใส่ต่างหาก ใส่ต่างหาก มันจังบ่เป็นตัวนี้เฮ็ด
ก็บานนั่นแล้ว
บานเมื่อคนบ่เห็นว่ะ
นั่นนี่ถุง
หนึ่งแซ่บ
นู่นน่ะ นั่นถุงไอ้เอาให้
แมงเสานี่ มันกินกับเปรี้ยวนี่
หามึง หามึง
บานเลยเหรอเนาะ โอ้ เห็ดกอนี่ เห็ดกอนี่ กอนี่
เป็นมันๆ เขาตัว
งามงาม
บ่กระสอบมาใส่คือบุกนานมา เอาแล้ว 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 เหยียบจะแตกแล้ว <laughs> ใจหน่อย เออ มันกำลังออกนี่ ออกใหม่ โอ้ย มันอยู่ไหนมีตัวนู้นน่ะ เออ ออกแค่แล้วบ่เหลือดอก
ว่าหมายจะไปเบิ่ง
เอาบ่ได้ต้น
เคลียร์เบิ่งเอ้ย เคลียร์เบิ่ง
เห็นไหมตัวเล็ก
เห็ดถ่านติ
นั่นล่ะ เอาบ่ได้
เฮ้ย มุ่น
มันถืกฝนหลาย มัน
พี่เด้ เอาแล้วบ่นี่
นะ เราว่าเอาบ่ได้แล้วว่ะ เอ้ยเก็บโหลดเก็บ
นั่นเจ้าเหยียบเต็มเลยนะเนี่ยเหยียบนี่แม่นเบิด
ใช่
มันต้องเคลียร์เอามีใส่ใบใหม่เด้อแนวนี่
นางแหล่นางแหล่พี่น้อง ทีมงานพ่อของนางแหล่นี่ดี
แม่นเบิดนี่แม่นเบิดนี่
นางเหลืองตัวนี้
โอ้ย โอ้ยดูแน่ดูแน่ เต็มเบิดนี่ไม่นั่งขึ้นไม่นั่งขึ้นได้เหยียบน้ำมั่ว นี่ทางให้
หนูเอา จัดเต็มครับจัดเต็มวันนี้
การ มีทางไป
โอ้โหแล้วเอาผามาใส่อย่างเดียว
เอามาเข้ามา
เซ่
เอา
ใส่ดอกหนึ่งมันจะเปิดให้
นั่นนี่
โอ้หาหน่อยนึง
เอา
เอานี่
มาหน่ะตัว
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืม อืม
เอาไปก่อนสองดอกได้ให้ดอกนึง
ตัวหมูเขา
อืม ไหนล่ะปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้มี
มั่ว อืมดอกน้อย
ตัวหมู ครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิแจ้งแล้วพี่น้อง ประมาณตี 5นะครับตอนนี้ โอ้มีแต่เห็ดหาด เข้ามาตั้งตี 3 ครึ่งพี่น้องเกือบตี 4นั่นแหละ กินกาแฟแล้วเขามาเลย เกือบตี 4เนาะเข้ามาเนาะ มากับสเล็ก มากหลายไต่เห็ดก็มาหาเห็ดนี่เพิ่นนี่ ฝนตกฝนลิ่นก็ มาได้พี่น้อง มันบ่หยุดนะครับ เห็ดกอเด้อแถวนี้ นี่ครับสลิกมันพอเห็ดไข่ใหญ่ครับ
แม่นอยู่บ่ดาว
แมนแมนแมน จัดเต็ม
นี่เด้สองดอก
เอานี่ดินี่เห็ดอย่างนี้ โอ้สองดอกครับนี่ ดอกใหญ่เลย นี่
บ่แม่น
นี่ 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 ไข่ขาวนี่ ของแท้นี่
บ่ย่างเข้ามาก็บ่เห็น
โอ้ ขาพี่น้องเอ้ย
อุตุอยู่ ของนักอ้วน
อันนี้ดอกหนึ่งอะ แม่นบ่ เขี้ยวน่ะ มันปกอยู่นะ นี่ ซื้อไฟพอดีนี่ ค่อยๆ เด้อ งาใหม่มันปกอยู่นะ เออ น่ะ
โพดด้วย
ใส่โพดด้วยนี่
สามดอก
เราจะบอกไปแล้ว ยังยินเสียงรถเลย เห็ดไข่พี่น้อง ดอกกำลังงามครับ ถืกฝน
มันจนสิอันนั้นเบิดละตัวนี้
มันจนสิเฒ่าเด้อ สลาผาไปตอนนี้
ยังมาถืกฝนนี่แฮงเปื่อยไว
นี่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
เห็ดไข่ เห็ดไข่ แม่น ครับ นี่ดิ ดอกจูมมัน โอ้ย โซเล็กคือย่างผ่านมา
ผ่านหน้ามาเอา
เห็นเห็ดไข่ดอกเดียว มันก็ย่างเตะสับ
เอาไหมล่ะ
ซ้ำได้พอดี
พอดีแกง พอดีแจ่ว
ย่างเตะมุนปุ๋ยอยู่นี่ เห็ดไข่
โอ้ย
ตาย
คือเย็นยังอีนุดมาเก็บแมงไว้โลด เก็บยังกระซังว่ามันเต็มตา จึงไปคัดออกอยู่เฮือน <laughs> บ่ซั่นเขาสิว่าบ่ โอ้ย บ่เต็มตาเขาว่า โค้งไปหาหนูนาพุ้นนะ จานบอย เออ เราเก็บถ่าอยู่หั่นน่ะ ไป เดี๋ยวจังหน่อยจะออกเมือแล้วพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็แจ้งจ่างป่างแล้วพี่น้องนี่ หลังจากเขาออกมาแต่พุ้นน่ะยังบ่แจ้ง ยกสลิกอะ
เปียกหมดยอด
ไผเฮ็ดได้มันได้อยู่นี่ เอา ก็มีเซียนเห็ดมาเอาก่อนเฮาอยู่ครับ แต่เด็กมีแต่เห็ดละโงกเต็มตา ออกสงสัยเขาออกมาตอนเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง เขาออกมาตี 3 พี่น้อง ตี 3 ครึ่งกับตี 4 ยังสิบ่ทันอยู่ โอ้หนูหน่าเห็นแต่ดอกหนึ่งว่าซั่น
เบิดคืน
โอ
เบิดคืนได้ดอก้อุ้ย นี่นะจ๊ะ
ทีมงานครับเห็ดละโงกครับนี่ อันนี้ก็มีตัวนี้โอ้นี่ดินี่กระตานี่
มองยกเบิดคืนได้ดอกเดียวนี่
ไปเดี๋ยวเปลี่ยนไม้พี่น้อง
มาแต่เสาเนาะ โอ้ยหักหักเอาไปกินยังเนาะ
โอ้ยออกตั้งเมื่อคืนหุ่นนี่
เมื่อคืนเราก็บ่ได้มา ตกใจแต่ว่ามันยังแข็งอยู่นะ
นั่นแหละ โอ้เออหันลงมาเลยเอาลงมาขึ้นนู่นน่ะเออโอเค
คนละดอก เอาใส่ใส่
นี่ผลงานครับไปเมื่อเช้าครับไปเด็กกันนะ
เฮ็ดคนทำมันก็เป็นแนวนี้
ผลทำเบิด นี่เบิดล่ะ
บ่หลับบ่นอนอย่าสงสัยเด้อ
โอ้ยก่อนนี้
ว่าได้เจียวว่าได้หนึ่งว่าได้อันนี้หรอก ทีมงานครับอจบ
โอ้ยเบิ่งฝนเนี่ยฝนเนี่ยฝนกันยังมันได้เศร้าอยู่เนี่ย หนาวก่อนไม่มาก่อน คนเต็มลง
เอาว่าตัวหนึ่ง